ว่าไงวัยรุ่น อากาศร้อนๆแบบนี้เราพาไปทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกันดีกว่า นั่นก็คือนมกล้วยโยเกิร์ตไซรัปดอกกุหลาบสมูทตี้ดื่มแล้วสดชื่น เพิ่มพลังทำให้ปึงปังและหน้าตาสดใส เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยคลายร้อน เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาไปดูวิธีทำกันได้เลย
กล้วยหอมหอมแช่ฟรีซใส่ลงไป โยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ดีต่อใจหนึ่งถ้วย ก็แกะลงไป หอมหอมสตรอเบอรี่ เทลงไป นมสดสดแช่ฟรีซก็ใส่ลงไป ไซรัปดอกกุหลาบครึ่งแก้วก็ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำแข็งก็ใส่ลงไป
ปิดฝาแล้วก็ทำการปั้น เพิ่ม texture ให้กับเครื่องดื่มสักหน่อย
ดอกกุหลาบมอนไกลกังวลสีชมพู และดอกกุหลาบแดงสดๆลงมาใส่ลงไป โอเค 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 โอ้ใส่ลงไป โอ้
ดอกกุหลาบกินได้ไม่ต้องห่วงปลอดภัยเพราะมาจากสวนเราเอง
วัยรุ่นสามารถไปดูคลิปการทำเครื่องดื่มจากดอกกุหลาบได้ที่ช่องของเราได้นะครับ
แล้วก็ปั่นด้วยเครื่องปั่น Silver Crest
ปั่นสมูทตี้ได้เหนียวจริงๆเราปั่นไม่ได้เป็นปีแล้วยังสภาพดีได้อยู่เลยสนใจเครื่องปั่นสามารถกดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะวัยรุ่น
และเรายังมีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ได้เลือกสรรนะครับ สามารถไปกดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลย ตอนนี้รีบๆช่วงนี้อาจมีโปรโมชั่นด่วนกลับมาที่สมูทตี้ของเราทำแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับทำง่ายๆสมูทตี้เพื่อสุขภาพตกแต่งแก้วให้สวยงามด้วยกลีบดอกกุหลาบหอมสดชื่น เมนูนี้ดื่มแล้วช่วยให้ผ่อนคลาย แล้วก็ควบคุมน้ำหนักเพิ่มพลังไปในตัว โอ้โห หน้าตาเป็นยังไงบ้างครับวัยรุ่น กลิ่นหอมๆนี่คลุ้งเต็มห้องไปเลยครับ น่าทานมากๆครับกับเมนูนี้ และแล้วก็ถึงเวลาชิมแล้วนะครับ
อืม อืม เออ เออโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดมากจริงๆอร่อยมากลำแต่แต่ขอบอกอย่าลืมทำไปทำตามกันได้เลยนะครับเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกล้วยโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ไซรัปกุหลาบสมูทตี้อร่อยโดนใจวัยรุ่นจัดไปวัยรุ่นโอเค เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกล้วยโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ไซรัปดอกกุหลาบดื่มแล้วสดชื่นอร่อยโดนใจวัยรุ่นจัดไป โอ้ very good อร่อยมากลำแต่แต่ขออีกครั้งอืม อืมอืม โอ้โหสดชื่นอร่อยโดนใจ กลิ่นหอมๆของดอกกุหลาบ และความนุ่มของกล้วยมันช่างเข้ากันซะจริงๆเลยเป็นเมนูที่แสนพิเศษยิ่งนักที่รังสรรค์มาจากธรรมชาติเพื่อสุขภาพจริงๆนะวัยรุ่นจัดไปอย่าลืมเอาไปทำตามกันเลยนะครับ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด